สวัสดีค่ะทุกคนอาอาบน้ำใหม่ๆเลยค่ะ วันนี้ส้มจะมาแนะนำนะคะ ครีมตัวใหม่ของส้มค่ะ นั่นคือครีมปั๊วะนี่มันปั๊วยังไง เพราะว่าครีมนี้นะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ทาทุกที่ที่ดำค่ะ เริ่มต้นจากอะไรคะ คอนะคะ คนที่คอดำข้อศอกค่ะ ข้อศอก รักแร้จ้ะรักแร้ดูรักแร้จ้า นี่นะจ๊ะรักแร้จ้านี่สดสดเลย รักแร้จ้ะรักแร้ที่ดำนะคะ ทาเลยค่ะ ทาทุกที่ที่ดำแล้วก็ตาตุ่มหัวเข่า แล้วก็ขอบบิกินี่นะคะ ทาจ้ะทาจ้ะ <laughs> สาวๆท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะจ๊ะ